สวัสดีค่ะ ชื่อกรชนกพนุฟัก ชื่อเล่นชื่อพลอยค่ะ อายุ 23 ปีค่ะ ปัจจุบันนี้เรียนต่ออยู่ค่ะ เพิ่งจบแล้วก็เพิ่งสมัครเรียนต่อไป แต่ว่ายังไม่ได้ <laughs> เรียนยังไม่ได้อะไรมากเท่าไหร่ค่ะ คือตอนแรกเนี่ยเห็นรายการนี้พลอยเห็นจาก Instagram ของพี่แคท <laughs> เพราะพลอยชอบพี่แคทมากอยู่แล้วอะไรเงี้ย แล้วพลอยก็เลยเห็นเหมือนโฆษณาแบบให้มาออดิชั่นอะไรประมาณนี้พลอยก็คิดแล้วคิดอีกนะคิดแล้วคิดอีกอะไรเงี้ย แต่เพราะว่าพลอยอ่ะไม่ถนัด คือไม่ได้เก่งด้านศิลปะการต่อสู้ขนาดนั้นอะไรเงี้ย แต่พอเห็นว่าเฮ้ย action star อะไรอย่างเงี้ย มันคือแบบนักแสดงอ่ะ มันคือนักแสดงคิวบู๊แล้วพลอยชอบ อะไรอย่างนี้พลอยก็ว่าลองดูลองมาสิอะไรอย่างเงี้ยทำไมเราจะต้องตัดโอกาสตัวเองก่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเข้ามาลองค่ะ ใช่ ไม่ได้มองใครเป็นจุดไว้ว่าเราจะต้องไปถึงจุดนั้นน่ะ แต่พอรู้สึกว่าแบบตัวเองทำได้แค่ไหนก้าวขึ้นมาอีกก้าวขึ้นมาอีก ถ้ามันมี limit แล้ว ก็ก้าวมันขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ย คือวัดจากตัวเอง แค่อย่าหยุดอยู่กับที่อะไรอย่างเงี้ยสำคัญเลยคือพลอยได้ทำในสิ่งที่พลอยชอบ เน้นๆเลยเพราะว่าพลอยชอบการแสดงพลอยอยากเป็นนักแสดงที่ดี ต้องเล่นได้ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แอคชั่นก็เป็นอะไรที่แบบ เฮ้ยท้าทายมากสำหรับพลอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้แบบมีพื้นฐานด้านต่อสู้มามากนัก ตั้งใจมาเก็บเกี่ยวทุกสิ่งที่แบบ ที่เขาจะมีให้ถึงแม้ว่ามันจะยากยากมากสำหรับพลอยในตอนนี้ แต่ว่าก็โอเคก็คือจะเก็บเกี่ยวทุกอย่างอะไรเงี้ย ก็อยากจะบอกครอบครัวค่ะว่าพลอยรักที่บ้านมากค่ะ แล้วก็ คือพลอยจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดทั้งในชีวิตตัวของพลอยเองสำหรับตัวของพลอยเอง แล้วก็สำหรับคนอื่นๆอะไรเงี้ยค่ะ ขอบคุณที่อยู่ข้างๆกันมาเสมอ อยากจะฝากถึงคนทางบ้านค่ะ ก็ ขอบคุณก่อนเลยนะ ถ้าแบบว่าถ้าแบบติดตามเชียร์พลอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณมากจริงๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อยากจะให้แบบว่าแบบคอยดูคอยเชียร์พลอยไปด้วยนะ <laughs> ให้กำลังใจพลอยด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย ถึงแม้ว่าพลอยอาจจะมีพื้นที่ไม่แน่นเท่าคนอื่น หรือว่าแบบอาจจะยังไม่เก่งอ่ะ แต่พลอยเชื่อว่า แบบ พลอยจะต้องทำได้อ่ะ คือพลอยจะต้องไม่หยุดอยู่กับที่ เราคงต้องฝึกถึงมันจะหนักก็ต้องหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพลอยสัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุด ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ แล้วก็อย่าลืมแบบว่าอยู่ด้วยกันไปนานๆนะคะ
ถ้าล้มก็ลุกจะกลัวอะไรแค่เดินออกจากเงา ของตัวเองหนทางจะไกลไกลอยู่ที่เรา